สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ในปี 2565 นี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณมาฟังกันเลยค่ะ ในปีนี้นะคะ จะมีดาวรายปีโคจรยกย้ายถึง 3 ดวงเลยนะคะ ก็คือดาวราหู ดาวมฤตยู แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดาวยกย้ายเนี่ยจะส่งผลถึงคนลัคนาราศีพิจิกแน่นอนนะคะ มาดูอันแรกกันเลยนะคะ ก็คือดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูจริงๆตอนนี้นะคะ โคจรอยู่ในช่องอริของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะ แล้วจะโคจรมาเล็งลัคนาของคุณเนี่ยในช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งการโคจรมาอยู่ในช่องคู่ครองของคุณในครั้งนี้เป็นการโคจรแบบผิดปกตินะ หมายความว่า แบบแวะมาจริงๆแล้วเขาจะต้องมาอยู่ที่ช่องลัคนาราศีพฤษภเนี้ย นะคะ ในช่วงวันที่ 9 มีนา 66 อันนั้นคือการย้ายจริง แต่ตอนนี้คือแวะมานะคะ แวะมาแบบ ให้คุณรู้สึกนิดนึงนะคะ ก็คือในช่วงระหว่าง 7 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกา ต้องบอกเลยว่ามฤตยูไปอยู่ที่ไหนคือนำพาความเสียหาย ไปถึงตรงนั้นแน่นอนนะคะ เพราะว่ามฤตยูคือดาวเทพเจ้าแห่งความตาย ความอาเพศ ความเสียหายนะคะ แล้วก็อยู่ช่องไหนก็อยู่นานอยู่ 7 ปี เพราะฉะนั้นให้โทษหนักร้ายแรง ยกเว้นคนที่เป็นดาวมฤตยูโดยกำเนิดนะคะ อันนี้ รู้จากการผูกดวงเท่านั้น การมาของดาวมฤตยูครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นดาวมฤตยู คุณจะสมใจแน่นอนนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณแบบคิดหวังไว้คุณจะสมใจในช่วงที่ดาวมฤตยูมาเล็งลัคนาของคุณในครั้งนี้ แต่ดาวดวงอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวรายเดือนหรือดาวรายปีดวงอื่นๆ มฤตยูโคจรมาครั้งนี้ถือว่ามาให้โทษนะคะ บางคนที่แบบว่ามีคู่ครองมีหุ้นส่วนนะคะ บางทีคู่ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียนะคะ หรือบางคนก็แบบเกิดอาการความเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นได้นะคะ คนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยน่าห่วงที่สุด นะคะ เพราะว่าตอนนี้ดาวราหูเนี่ยก็เล็งลัคนาอยู่นะคะ ถ้าคุณเป็นดาวอาทิตย์ ราหูเล็งลัคนาคือคราดนะคะ ทำลายนะคะ เรื่องแบบ ยศศักดิ์หลักฐานนะคะความสั่นคลอนในชีวิตเกิดขึ้นแล้ว พอดาวราหูยกออกไปนะคะ คุณมีโอกาสหายใจเนี่ยอยู่ประมาณ 3 เดือนนะคะ คือช่วงเมษาพฤษภามิถุนา หลังจากนั้นดาวมฤตยูจะโคจรมาเล็งลัคนาคุณอีกทีนะคะ มฤตยูคือสูญญากาศ คือความตาย อาทิตย์คือชีวิตน่ะนะคะ อันนี้คือค่อนข้างเสียหายนะคะสำหรับคนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวอาทิตย์นะคะ อันนี้ต้องผูกดวงถึงจะทราบว่าเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้จะต้องระวังเลยค่ะ คุณอาจจะแบบสูญเสียผู้นำภายในบ้าน คุณอาจจะแบบป่วยด้วยโรคของอาทิตย์นะคะ คือโรคของดวงตาความดันหัวใจ คุณอาจจะแบบบ้านงานมีปัญหาสั่นคลอนหรืออาจจะถึงชีวิตนะคะอันนี้ค่อนข้างรุนแรงเพราะว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวรายเดือนค่ะดาวมฤตยู7ปี1ช่องอาทิตย์1เดือน1ช่องสู้ไม่ได้แน่นอนนะคะส่วนคนที่เป็นดาวดวงเล็กๆดวงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นดาวจันทร์ดาวอังคารนะคะดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ก็จะมี ความเขาเรียกว่า ผล ที่จะแสดงออกมันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นดาวจันทร์อย่างเงี้ยนะคะคุณก็อาจจะแบบมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบ น้ำเหลืองนะคะเต้านมนะคะหรือว่ารูปร่างคุณเปลี่ยนไปนะคะหรือว่า คุณอาจจะมีปัญหากับ แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะหรือมีปัญหากับเมียเพราะว่าจันทร์คือแม่คือเมียนะคะคือการดูแลนะคะก็ มีปัญหาได้นะคะคนที่เป็นดาวอังคารอันนี้จะต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะคะเพราะว่า ดาวอังคารก็จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ดาวมฤตยูดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอยู่แล้วนะคะก็มีเขาเรียกว่ามีเกณฑ์แบบมาตั้งรออ่ะเพราะมฤตยูอยู่ตั้งหลายเดือนใช่ไหมคะคุณก็จะต้องระวังนะคะ โรคที่เกี่ยวกับโรคอุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะคะโรคเกี่ยวกับระบบลมหายใจนะคะโรคเกี่ยวกับแข้งขา นะคะส่วนดาวพุธนะคะคุณก็จะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้องของคุณเรื่องของศีรษะเรื่องของระบบการกินนะคะหรือว่าเรื่องของสมองมันอาจจะแบบเบอร์งงๆไปเลยในช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเกิดคุณเป็นแบบนักธุรกิจนักการค้าก็อาจจะแบบความอาเพศมาถึงเรื่องของการค้าของเรานะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคนที่เป็นดาวศุกร์บางทีก็อาจจะแบบ เรื่องระบบไตอะไรเงี้ยระบบขับของเสียในร่างกายนะคะหรือว่าความรัก การเงินเรามันมีความผิดแปลก แตกต่างออกไปบางคนอาจจะเปลี่ยนจากรัก <laughs> ชายเป็นรักหญิงรักหญิงรักชายอะไรอย่างเงี้ยมีความอาเพศความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องความรักและเงินตราเกิดขึ้นได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะอันต้องผูกดวงถึงจะทราบ แต่ overall คือมฤตยูมาครั้งเนี้ย มาให้โทษกับคนโดยส่วนมากของคนลัคนาราศีพิจิกนะคะการมาในครั้งนี้เป็นการมาแบบชั่วคราวซึ่ง อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วง 7 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกายนนี้เป็นเรื่องของชั่วคราวแล้วคุณจะโดนจริงๆอีกทีเนี่ยนะคะก็คือตอนที่ดาวโคจรมาเล็งลัคนาของคุณนะคะก็คือช่วงวันที่ 9 มีนาคม 66 บวกไปอีก 7 ปีตอนนั้นน่ะอยู่ตรงเนี้ยแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วแนะนำนะคะคนลัคนาราศีพิจิก นะคะ จริงๆคือควรจะเอาตัวไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวมฤตยูให้มากเช่นทำบุญทำกุศลกับคนเจ็บคนป่วยคนตายกับโรงพยาบาลกับคนแก่นะคะกับ ท้าวเวสสุวรรณหรือพระศิวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาตัวเองไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะแบบหนักก็จะได้เป็นเบานะคะก็ทำนี่คือแบบ คือต้องทำถี่นะไม่ได้ทำเยอะแต่ต้องทำถี่เลยแหละนะคะ แล้วก็จริงๆมองว่าต้องทำประกันไว้นะ เลยควรทำเพราะเป็นช่วงที่แบบกรรมมาแล้วไงถ้าเรารู้แล้วอย่างเงี้ยเราอาจจะมีความเจ็บปวดด้วยโรคต่างๆไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณมีดาวประจำตัวอะไรคุณก็จะเกิดโรคนั้นแหละนะคะแล้วก็จะต้องทำประกันไว้ในเรื่องนั้นแบบเยอะหน่อยนะคะรวมถึงเรื่องของคู่ครองก็อาจจะมีเกณฑ์แบบจบจากเลิกนะคะในช่วงเวลานี้ด้วยเหมือนกัน ดาวราหูนะคะก็จะย้ายราศีนะคะจากที่เล็งลัคนาของคุณเนี่ยนะคะไป อยู่ในช่องคำว่าอริในวันที่30มีนาคม65การที่ดาวราหูเล็งลัคนาของชาวราศีพิจิกจริงๆมันได้ กีตะองค์เกณฑ์นะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะของคนลัคนาราศีพิจิกคุณอาจจะแบบมีโอกาสได้ทำอะไรหลายอย่างถึงแม้ว่ามันจะมีเกณฑ์พินทุบาทด้วยคืออาจจะแบบ วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ รับได้นะคะยกเว้นว่าคุณเป็นดาวอาทิตย์นะอย่างที่บอกว่าราหูอาทิตย์คือมันเป็นคู่คราดอ่ะ มันกลายเป็นว่ามันอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นดาวดวงอื่นนะคะก็ถือว่า ในปีที่ผ่านมาคือดาวราหูอยู่ในช่องของปัตตานีถึงคุณจะวุ่นวายแต่คุณก็ได้โอกาสนะคะหลังจากนั้นแล้วดาวราหูดวงนี้จะไปอยู่ในช่องคำว่าอริ นะคะก็ ราหูมันคือโอกาสอะนะคะโอกาสไปละนะคะ ก็ไปตกอยู่ในช่องอรินะคะก็คืออาจจะแบบโอกาสที่ได้มาน้อยลงหรือคุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวเพราะว่าดาวราหูมาจากช่องพันธุเหมือนกันนะคะบ้านครอบครัวเรามีอาจจะมีหนี้มีสินมีอุปสรรคมีคนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดขึ้น มาดูดาวพฤหัสกันนะคะดาวพฤหัสนะคะปีนี้จะย้ายราศีนะคะจากช่องพันธุของคุณซึ่งถือว่าได้กฎปฐมเกณฑ์เป็นเกณฑ์ที่ดีนะบางคนอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะครอบครัวคอยอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนนะคะในช่วงเวลานี้นะคะจนถึง7เมษายนนะคะดาวพฤหัสอยู่ในช่องของพันธุได้เกณฑ์ที่ดีนะคะดีเลยนะคะใครอยากจะมีบ้านใหม่ก็จะสมใจในช่วงนี้นะคะ หรือว่าใครแบบคิดจะขายบ้านอยู่ก็อาจจะได้ในช่วงนี้เหมือนกันนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยดาวพฤหัสก็จะย้ายราศีนะคะไปอยู่ในช่องคำว่าปุตตะนะคะในวันที่8เมษายนถึง18เมษายนปีหน้าก็คืออยู่1ปี ทีนี้เนี่ยดาวพฤหัสดวงนี้ที่ย้ายมาอยู่ในช่องปุตตะปุตตะเป็นเกษตรดีเลยบางคนอาจจะได้แบบมีการเรียนการศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่ามีลูกน้องใหม่บางคนได้ลูกนะคะหรือบางคนได้มีการทำกิจการงานอะไรใหม่ๆได้เงินนะคะจากหวยหุ้น นะคะได้ทำโปรเจกต์โครงการผู้ใหญ่มาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะมีผู้ใหญ่มาเป็นลูกน้องเรานะคะอะไรอย่างนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสไม่เสียนะสำหรับคนที่เป็นลัคนาราศีพิจิกนะคะ ทีนี้มาดูดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้ย้ายราศีนะ แต่ว่า ต้องดูเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวรายปีไง คืออยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้อีก คืออยู่ในช่องของสังคมของคุณนะคะ ซึ่ง ดาวเสาร์ไปอยู่ที่ไหนก็นำความทุกข์ โทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะคะ คุณก็จะแบบ เบื่อหนักทุกข์กับเรื่องของสภาพแวดล้อมพี่น้องสังคมรอบด้านของคุณนะคะ มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ปีนี้ก็ยังจะเป็นแบบนั้นอยู่นะคะ แล้ว ปีนี้เนี่ยดาวเสาร์จะโคจรผิดปกติ1ครั้งนะคะ ก็คือในระหว่างช่วง 7 มิถุนาถึง 10 ตุลา นะคะ ก็อาจจะแบบ เกิดปัญหากับญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าสังคมของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้ ในช่วง 7 มิถุนาถึง 10 ตุลาเขาอาจจะสร้างปัญหาอะไรบางอย่างนะคะสัมพันธ์กับตัวคุณทำให้คุณแบบว่าเกิดความทุกข์เกิดความเซ็งเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูดาวรายเดือนประกอบอีกทีหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนลัคนาราศีพิจิกนะคะ จริงๆมองว่า ดูแล้วที่น่าห่วงคือเรื่องของดาวมฤตยูนะ ที่จะมาเล็งลัคนาของคุณนะคะ เพราะว่าคนที่เกิดราศีพฤษภกับพิจิกเนี่ยมฤตยูจะกุมและเล็งนะ ซึ่งส่งผลแบบค่อนข้างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันจะต้องแบบ อาจจะมี ความอาเพศเสียหายเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องทำบุญเยอะๆอะจริงๆก็อย่างราศีพฤษภก็แนะนำให้ทำประกันไว้นะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์นะคะ ว่าดูดวงส่วนตัว 599 บาท 30 นาที 1,000 บาท 60 นาที หรือว่าใครอยากรู้ว่าดาวประจำตัวของเราอ่ะเป็นดาวอะไรและศักยภาพในตัวคุณนะคะ อันนี้ 299 บาทต่อดวงต้องทราบเวลาเกิดถึงจะทำนายได้นะคะ จะส่งคำทำนายเป็นคลิปเสียงนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ